สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ให้ชมอีกเช่นเคยค่ะนะคะแล้ววันนี้อัปเดตเป็นรถเข้าใหม่ค่ะ Toyota Camry 2.5 ตัว G รถน้ำมันล้วนนะคะปี 2019 เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 80,000 กิโลเท่านั้นนะคะกับราคาตั้งขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้นคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 13,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะสำหรับใครท่านใดสนใจ เล็งหาตามหาอยากได้นะคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะนะคะแล้วคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ที่เพชรยนต์ยังไม่ได้เก็บงาน ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวส่งเก็บงานรับประกันเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าริ้วรอยไม่มีสวยกริบแน่นอนค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มชมรายละเอียดรอบคันกันเลย เริ่มจากด้านหน้าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ นี่เลยไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะนะคะโคมไฟคู่หน้าเดิมสวยโรงงานมากๆนะคะ ตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ ด้านหน้านี้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว 2.5 ล้อแม็กก็จะได้เป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วค่ะแม็กเดิมๆโรงงานเลยนะคะแม็กสวยๆอย่างนี้ที่ได้มาในเฉพาะตัว 2.5G เท่านั้น ยางเป็นยางยี่ห้อมิชลินนะคะปี 2024 นะยางมิชลินปี 24 ใช้งานได้ยาวๆค่ะ สำหรับตัวรถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมๆโรงงานยังไม่ได้เก็บงานนะคะสภาพแรกเข้าเลย ตัวหลังคานะคะมีสลูปให้นะคะนี่หลังคาสลูปค่ะ สภาพโดยรวมสวยงามนะเรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนลูกค้าสบายใจได้เลยค่ะสำหรับภายในนะคะให้ดูกันแบบใกล้ๆกันอย่างนี้เลยโครงสร้างนี่ค่ะ เดิมๆโรงงานค่ะนะคะน็อตไม่ขยับโครงสร้างสวยงามมากๆคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะก็เข้ามาลองชมรถตัวจริงได้เลยค่ะนะคะก็มาลองขับนะมาลองดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์มาหาเอมมี่ได้เลยทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดค่ะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุด หรือใครท่านใดสนใจนะคะอยากเอาเลขตัวรถเลขตัวถังไปเช็คประวัติศูนย์ก็ได้ค่ะสำหรับด้านท้ายก็สวยงามนะคะด้านท้ายนี่จะเป็นไฟท้าย LED Light Guiding เส้นคมๆสวยงามนะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 4 ตำแหน่งค่ะนะคะเราได้ท่อคู่มาอย่างนี้เลยค่ะนะคะเป็นตัวสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้นะ 2.5 สปอร์ตนะคะ ด้านหลังก็เปิดนี่ แค่นี้เองนะคะพื้นที่ใช้สอยด้านหลัง ใช้งานได้เยอะค่ะนะคะบรรจุของเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยคันนี้ นะคะ ก็ ถ่ายช่วงเย็นเนาะช่วงค่ำๆแล้วนะคะ นี่ค่ะนะคะเป็นรถเข้าใหม่ สีบรอนซ์เงิน สวยงามมากๆนะคะคันนี้เป็นสีเดิมโรงงานรอบคัน เล่มไม่ชำรุดสูญหาย ลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มจริงได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะ แล้วสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังสีดำ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟสักครู่หนึ่งนะคะ นี่ด้านหลังนะคะเบาะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ หนังสวยๆอย่างนี้เลยนะคะด้านหลังก็มีช่องเก็บสัมภาระอะไรเอื้อมถึงได้เลยค่ะตัวนี้ นะคะ ก็เป็นรถผู้บริหารนะทรงสปอร์ตอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นด้านในนะคะแล้วก็สตาร์ทให้ดูกัน นี่ค่ะนะคะหน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลแบบดิจิตอลค่ะนะคะ เลขไมล์ 80,000 กิโลนะคันนี้ไมล์น้อยมากๆไมล์แค่ 80,000 เดี๋ยวให้ชมเลขไมล์กันนี่ค่ะเลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 83,000 กิโลนะคะไมล์เดิมไมล์แท้ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยสำหรับคันนี้หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ครบเลยแอร์คู่หน้า Dual Zone นะคะช่องชาร์จไร้สายนะคะกุญแจเป็น smart keyless คอนโซลกลางตกแต่งลายไม้สวยงามค่ะมีโหมด Eco Normal แล้วก็โหมด Sport นะคะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบหมดเลยแล้วกล้องมองหลังก็มีมาให้ค่ะนี่กล้องถอยเห็นไหมคะ สวยๆเลยคันนี้ นะคะรถเป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับ Camry ไฟด้านบนก็จะเป็นไฟแบบ LED นะคะกระจกมองหลังก็ตัดแสงมาให้เรียบร้อยพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนังเดิม Toyota ค่ะ multifunction จัดเต็มระบบ Cruise Control Paddle Shift ก็มีมาให้แล้วนะคะในตัว 2.5 คันนี้นะคะ รถเข้าใหม่นะอ่ะนี่มีไฟสร้างบรรยากาศไฟ Ambient Light นะคะที่มีมาให้ในตัวรถ Luxury Car ของแบรนด์ Toyota ค่ะนะคะ รถมือเดียวสภาพสวยเนียนกริบเลยไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักไม่มีชนหนักพลิกคว่ำลูกค้าซื้อกับเราสบายใจได้ค่ะนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ชมห้องเครื่องกัน ปึ๊บ นี่ค่ะเครื่องยนต์คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.5 เบนซินนะเครื่องยนต์เดิมๆโรงงานนะคะไม่มีการตัดแต่งห้องเครื่องไม่เคยชนหนักในตัวโครงสร้างหลักแน่นอนลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะแอร์ไฟรอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิมอยู่นะคะแล้วก็ น็อตรอบโช้คที่ดูเดิมๆหมดเลยนะฝากระโปรง เดิมๆค่ะคันนี้ รถสภาพสวยค่ะนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำลูกค้าสบายใจได้เลยเห็นไหมโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะ ของตัว Camry ก็จะมี สปริงหน้าโช้คซับแรงมาให้นะคะ โครงสร้างที่ดูเดิมๆโรงงาน น็อตไม่มีขยับโครงสร้างสวยนะคะคันนี้รถสวยเลยพี่รถเข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะลูกค้าได้ดูสภาพรถที่เพิ่งมาถึงที่เพชรยนต์นะคะบอกเลยว่า สวยค่ะคันนี้นะคะกับ Toyota Camry 2.5 ตัว G รถปี 19 เลขไมล์ 80,000 กิโลกับราคา 799,000 บาทดอกเบี้ย 2.59% ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 13,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะสนใจคันนี้ติดต่อที่เบอร์ 096-725-2736 ได้เลยค่ะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้ค่ะแล้วก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถให้ชมอีกเช่นเคยแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ